สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ มาเจอกันสายๆนะคุณผู้ชมพอดีเมื่อคืนนี้ว่าจะลงคลิปเนาะก็ไม่ไหวนะคะเหนื่อย เหนื่อยนะคะไปขายของมาแล้วคุณผู้ชม ช่วงนี้แม่เบนจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะก็ออกไปขายของนะคุณผู้ชมก็ ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะเรามาเจอกันในคลิป หลักร้อยบน 16 กันยายน 2563 เนาะตามต่อจากสูตรที่แล้วแล้วมานะคุณผู้ชมก็ตามกันทุกงวดนะคะก็จับชนหลายๆสูตรนะคะก็ เราก็จะดูว่าตัวเด่นมันคือตัวไหนนะคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปชนกับเลขวิ่งเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็แม่เบนจะ ยังไม่จับชนเลขวิ่งนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคอยไปจับชน กับสำหรับคลิปหน้าเนาะเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะแล้วมันอัปโหลดยากนะคะก็ ก่อนจะชมคลิปนะก็ มาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแค่หลักการคิดทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะเฮงๆรวยๆรวยๆนะคะก็ ย้ำเตือนกันทุกคลิปเลยนะคุณผู้ชมก็ งวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วแม่เบนให้เด่น8เด่น3เนาะแล้วก็รอง4 5 9มันไปออกที่เลข9นะคุณผู้ชมเลข9มันมีแค่2สูตรนะงวดนี้ เอามาแค่5สูตรเนาะปกติมันจะมีเยอะกว่านี้นะคะ ที่เราจับชนกันทุกๆงวดนะคุณผู้ชมก็มันมีเป็น10นะแต่ว่า งวดที่แล้วมาแค่5เนาะ ก็ไม่ต้อง ไปดูเนาะว่าวิธีการเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามันเป็นสูตรเดิมๆนะคนที่ติดตามประจำก็จะรู้นะคุณผู้ชมก็ นะก็ สูตรหนึ่งเนาะ อันนี้ที่ไม่เป็นติ๊กเครื่องหมายถูกก็คือสูตรที่มันเข้างวดที่แล้วนะคุณผู้ชม สูตรไหนที่ไม่ได้ติ๊กเครื่องหมายบวกก็คือไม่เข้านะคะไม่เข้างวดที่แล้วเนาะ แล้วงวดนี้มันจะเข้าไหมไอสูตรนี้มันก็ได้ตัวเดิมนะคุณผู้ชมได้ตัวเดิมนะมันจะไปหลักหน่วยไหมเพราะว่า มันมา งวดที่แล้วมันก็มา ตัวนี้ก็ได้ตัวเดิมนะได้ตัวเดิม ตัวนี้ก็ได้ตัวเดิมเนาะ ตัวนี้หลุดงวดที่แล้วก็หลุด ตัวนี้งวดที่แล้วหลุดงวดนี้มา2 7 8นะมันจะมาไหมทีนี้ไอตัวที่ สูตรที่มาก็คือมันจะมีเลข2นะคุณผู้ชมมันจะมีเลข2กับเลข1ห้อยนะระหว่าง2กับ1นะจะมาตัวไหนกับ5นะคะ2 1 5เนาะมันจะมาตัวไหนคุณผู้ชม นี้ก็เหมือนกันสูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าอันนี้ก็มา5 6 9 2อีกแล้วมี2มี5ด้วย ไอตัวนี้งวดที่แล้วก็เข้าแต่งวดนี้มันไม่มี2นะมันมี1มันมี1นะคะ มี1มี9มี1มี9เดี๋ยวแม่เบนจะให้ดู นะ งวดเนี่ยสูตรนี้ งวดก่อนนู้นเข้าที่เลข8งวดที่แล้วไม่เข้างวดนี้มา278นะ278เลข2นี้ก็ น่าสนใจอยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่า สองสูตรที่แล้วมันชนกันที่เลข2กับเลข1เนาะ นี้มาสูตรนี้ เนี่ย สูตรนี้งวดก่อนนู้น ได้8 3 4 7เนาะมันก็เข้าที่เลข8นะ งวดที่แล้วได้ตัวเดิมมาหลายงวดเลยนะคุณผู้ชม ได้ตัวเดิมมาหลายงวดมากเลยนะคะ ก็ งวดที่แล้วมันไปเข้าหลักหน่วยนะ งวดนี้ถ้ามันเข้าหลักหน่วยมันก็จะเข้า พวกนี้แหละคุณผู้ชมถ้าจะมาหลักหน่วยเนาะ เพราะว่ามันผิดงวดที่แล้วนะ ผิดงวดที่แล้ว งวดนี้มันจะมาไหมคุณผู้ชมได้8 3 4 7หรือว่ามันจะไปหน่วยล่าง หน่วยล่างงวดที่แล้วเนาะมันเข้าเลข8เนาะคุณผู้ชม สูตรมันมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ามันไปเข้าหน่วยล่างมันก็จะมี78 73 74นะคุณผู้ชม78 73 74นะก็ถ้า2มันดับได้เนาะสำหรับล่างนะคะ นี้ อันนี้งวดก่อนนู้น ที่มันชนกันเลข8เนาะมันออก811เนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย1 2 3 4 5เราไปเอาเลข4เนาะเราไม่ได้เอาเลข8เนาะเลข8ไปจับเป็นหลัก10ที่แท้มันมาหลักร้อยเนาะสำหรับงวดวันที่16สิงหานะคะ อันนี้ก็1สิงหา1สิงหามันเด่นที่4กับ3มันก็มา3เนาะมา391เนี่ย สูตรนี้ที่มันเข้างวดที่แล้วมันเข้าที่เลข9นะคุณผู้ชม งวดนี้มันมา7 5 2 1 7นี้ไม่น่ามานะ5 2 1อ่ะหลักร้อย5 2 1นี่แหละ3ตัวนี่แหละคุณผู้ชมตัวไหนจะมาเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะ ไม่เป็นไม่บวกให้ดูนะมันเป็นสูตรเก่าอันนี้ งวดที่แล้วก็เข้าเนาะเข้าที่เลข9นะ งวดนี้ก็ได้3012 3012นะคุณผู้ชมไม่เป็นจะจดไปแล้วเนาะ ทีนี้มันจะมีสูตรนี้ไม่เป็น ไม่ได้นำเสนอนะไม่ได้นำเสนอนะแต่มันเข้านะคุณผู้ชม เข้าเนาะ สูตรนี้เข้า เดี๋ยว รู้สึกว่ายังไม่หลุด ยังไม่หลุดนะสูตรนี้แต่มันเยอะละ5ตัว5ตัวนะคุณผู้ชม มันเข้าที่เลข2อันนี้ก็เข้าที่เลข3นะคะ4 7 1 2 3ก็ออก391นะงวดต่อมาเข้าที่เลข3เนาะ ออก391ทีนี้ออก811เลข8ก็เข้าออก997เลข9ก็เข้านะ ทีนี้งวดนี้มันมาเลข1 4 8 9 0มันจะมาไหมคุณผู้ชม ระหว่าง2กับ1กับ9ตัวไหนจะมา กับ8เนาะ น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้ว สูตรนี้5 6สูตรนี้ด้วยคุณผู้ชม เข้างวดที่แล้วเข้าเลข9งวดก่อนนู้นเข้าที่เลข8อันนี้ก็ได้5 6 9 5 6 9 2หมดแล้วนะ5 6 9 2เนี่ย ก็มีสูตรที่มันเข้างวดที่แล้วแค่4สูตรนะคุณผู้ชมก็คือสูตรนี้สูตรนี้นะคะแล้วก็สูตรนี้ แล้วก็สูตรนี้นะคะ ทีนี้ระหว่างเลข เลข2กับเลข5เลข1ตัวไหนจะมานะคุณผู้ชม เด่นเนาะ สรุปแล้วนะ ก็คือมีเลข2 1 2 3 4นะคะ เด่นหลักร้อย หลักร้อยนะคะ2นะคุณผู้ชม รองนะรอง เดี๋ยว1 2 3 4รอง เด่น2เด่น1นะคะ1มี4ตัว1 2 3 4นะคะ ทีนี้เลขอื่นเลข8 1 2 3 4เหมือนกันตัวไหนจะมาอีกไหมเลข8 แต่เลข8มันดับนะดับบนสองสูตรเลยนะคุณผู้ชมจะดับอยู่ไหม นะคะ ทีนี้เลข5เลข5เดี๋ยวนะ เลข5 1 2 3รอง8เนาะกัน ตัวกันนะ5นะ ต่อมาเลข9เลข9มี1 2มีแค่2นะคุณผู้ชม เลข7เลข7มี3 1 1 2 3 4 4เหมือนกันนะ4เนี่ย อ้าว ขออภัยคุณผู้ชม เลข7ไม่มานานแล้วนะคุณผู้ชม เลข2นะเลข2เลข2มา4ตัวเลข1ก็มา4ตัวเลข8ก็มา1 2 4ตัวเหมือนกันเลข7ก็มา1 2 3 4เท่ากันเลยนะคุณผู้ชม เลข4 1 2 3 4งวดนี้ เดาใจยากนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเลขวิ่งกันเนาะ เดี๋ยวเรามาจับที่เลขวิ่งนะคะมาจับที่เลขวิ่ง ว่าความน่าจะเป็นตัวไหนน่าจะมามากกว่าเนาะ ไม่เป็นว่าเลข2ก็สวยนะคุณผู้ชม เลข2หลักร้อย เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวดูเลขวิ่งก่อน เลขวิ่งว่าตัวไหนมาเยอะสุดนะคะ แต่มาเยอะสุดมันก็ไม่ใช่ว่าจะมานะคุณผู้ชม เลข2มี4ตัวเลข1มี4ตัวเลข8มี4ตัวเลข7มี4ตัวเหมือนกันนะคะ แต่เลข9ถ้ามามันน่าจะไป หลัก10มากกว่านะคุณผู้ชมระหว่างเลข2กับเลข9เนาะ ระหว่างเลข2กับเลข9นะคะ หลัก10แต่เลข9ชนที่หลัก10มันจะมาอีกไหมคุณผู้ชม เลข2เลข5เลข5จะไปหลัก10ไหม5 9เหรอ ก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูหลักสิบกันเนาะคุณผู้ชมว่ามันได้ตัวไหนที่เด่นๆนะตัวไหนที่เด่นที่สุดนะก็เอามาตัดเนาะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ เด่นหลักร้อยนะ1 2รอง8กับ7นะคุณผู้ชมแต่8หลักดับมันจะดับอยู่ไหมกันตัวกันก็คือ5กับ4เนาะ แต่ส่วนตัวชอบที่เลข2นะคะ ส่วนตัวชอบที่เลข2เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมก็ไปดูหลัก เดี๋ยวมาเทียบกับหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เทียบหลักสิบหลักหน่วย2มันจะมา9อีกไหมอ่ะคุณผู้ชม มันจะมาตัวเดิมไหมล่ะ ไอตัวที่ชนเยอะๆมันไม่มา มันมาเลข9อีกไหมอ่ะหรือว่าจะมาเลขอะไร จะมาเลข5มาตัวกันไหม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะฝากคำเตือนอีกรอบนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแค่หลักการคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นขอให้ทุกท่านโชคดีและถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะเฮงๆรวยๆแต่ส่วนตัวนะส่วนตัวเท่าที่เห็นเลขวิ่งนะคุณผู้ชมเลขมันมีเลขวิ่ง เลขวิ่งที่มันชอบเข้าหลักร้อยนะ มีเลข5เลขวิ่งที่มันชอบเข้าหลักร้อย เนี่ยคุณผู้ชม เลขวิ่งสูตรนี้นะมันชอบเข้าหลักร้อยเนาะ เนี่ยงวดนี้มันก็ได้เลข7แม่เบนยังไม่ได้เอาลงนะมันเป็นสูตรใหม่ที่เบนคิดขึ้นมาเนาะงวดนี้ได้เลข7งวดนี้ได้เลข2ก็ออก227นะ งวดนี้ก็ได้เลข492มันก็ออกที่403นะเข้าที่เลข4งวดนี้ได้เลข9มันก็เข้าที่938เนาะ งวดนี้ได้492 492มันก็ออก446นะ ขออภัยนะคุณผู้ชม446ต่อมา ได้503มันก็เข้าที่เลข0นะคะออก095นะคะ สำหรับสูตรนี้เนาะทีนี้ งวดนี้ได้058มันก็เข้าที่เลข5นะก็เข้าที่เลข5นะ แล้วงวดนี้ได้492มันก็เข้าออก967มันก็เข้าที่เลข9งวดนี้หลุดไปอยู่ หลัก10นะออก86เนาะงวดนี้หลุด1งวด งวดนี้ก็หลุดไปอยู่หลักหน่วย นะคะ ไปอยู่หลักหน่วยแล้วงวดนี้725 725น่าจะหลุดเลยนะคุณผู้ชม หลุดนะ หลุดไปอยู่หลัก สิบหนึ่งงวดหลักหน่วยหนึ่งงวดแล้วก็หลุดโลกหนึ่งงวดนะคุณผู้ชม หลุดโลกหนึ่งงวดนะคะ ทีนี้งวดที่ผ่านมานี่เองก็มาอีกนะคุณผู้ชม มาอีกนะ มาอีกนะมันเข้าที่หลักร้อยอีกแล้วนะมา เนี่ยได้492เข้าที่หลักร้อยอีกแล้วนะ เนี่ย งวดนี้มันได้058เนี่ยคุณผู้ชม5มันจะมาไหมนะคะ5หรือว่าจะมา8มันชอบมาหลักร้อยนะสูตรนี้ แล้วสูตรนี้ ชอบมาอันนี้ก็ชอบมาหลักร้อยเหมือนกัน เนี่ยชอบมาหลักร้อยเหมือนกันคุณผู้ชมแต่หลุดอันนี้มาแล้วเนี่ยอันนี้หลุดไปอยู่หลักสิบอันนี้มาหลักร้อยเลยตัวนี้ก็มาหลักร้อยเลยนะได้0กับ8ก็ออก811นะ811นะคุณผู้ชม นี่ออก811งวดที่ผ่านมาหลุดโลกงวดนี้มา0กับ8อีกแล้ว จะมา8ไหม แต่สูตรนี้ อันนี้ชอบมาหลักสิบ ชอบมาหลักสิบ มีอันนี้ไปหลักหน่วย อันนี้มาหลักสิบได้1ออก811นะ811งวดที่แล้วหลุด เนี่ยมาอีกแล้วคุณผู้ชมมา8อีกแล้ว81อีกแล้ว มันจะมาหลักสิบไหมคุณผู้ชม เนี่ย หลักสิบ ชอบมาหลักสิบสูตรนี้ นี้สูตรนี้ ก็ได้เลข8เหมือนกันไม่ใช่ได้เลขอะไร สูตรนี้ ได้เลข4ได้เลข4นะ งวดที่แล้วหลุด ได้เลข4มันจะมา8อีกไหมคุณผู้ชม มา8หรือ5นะคะ มา8หรือมา5หรือมา1หรือมา2ไม่แน่มันอาจจะมาไม่มาตัวเด่นมันจะมาตัวกันก็ได้นะเลข5เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกรอบนึงนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็นานแล้วนะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ